เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่วันนี้เฮียพามาที่ขออนุญาตทุกคนถอดแมสก่อนนะครับผมเพราะเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องเสียงไม่ค่อยดีนะฮะวันนี้ครับผมเฮียพาทุกคนมาที่นี่ครับห้าง
สวัสดีค่ะ
Terminal 21 เราอยู่กันชั้น 2 เนาะ
ใช่
โซนลอนดอนนี่เข้ามาจากบันไดเลื่อนหรือว่าบันไดเลื่อนจากด้านตรงกลางนะก็จะเจอนี่เลยครับผมร้าน
ใช่แล้ว
Banpresto เท่ๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
ออกัสค่ะ
ออกัสนี่มาในชุดน่ารักเลยเป็นไงให้เข้าธีมเลยให้เข้าธีมเลยนะวันนี้นะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเฮียพามาที่ร้าน
<laughs>
Banpresto เป็นร้านขาย figure นะซึ่งจริงๆความพิเศษเมื่อกี้ลองเดินไปดูแล้วเป็นไง
ใช่น่ารักมากน่ารักมาก
ของน่ารักไหม มีที่เราดูก็คือว่ามี วันพีซ
ๆใช่
ดราก้อนบอล
ใช่
ใช่ไหมแล้ว
มียายบะด้วย
ยายบะด้วยตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรวันนี้มีอะไรที่แบบอยากได้บ้างวะ
มีคุณกินของ Q Posket ที่มองอยู่น่ารักมาก
แล้วก็ตัวราคาไม่ค่อยแพงนะ
ไม่แพงเลยราคาจับต้องได้
เอางี้ดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะอยู่ชั้น2เฮียต้องย้ำเลยนะ Terminal 21 เจอกันตรงนี้เข้าไปดูข้างในดีกว่าง่ายๆเลยเป็นไงบ้างไปเราไปดูกันดีกว่าไปเลยนี่
ไปเลย
ดูดิ หน้าร้านเป็นโลโก้ Banpresto เลยเป็นไงฮะเป็น flagship นะ Official Store เลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า ขายโดยเฉพาะเลยอะ
ใช่
ของ Bandai แล้วก็ในนามของ Banpresto
Okay.
ด้านในก็จะมี ไปดูดีกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้ยดูฝั่งนี้ก่อนไหมนี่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 
นี่ อย่างเท่
นี่นี่ ตัวนี้นะ สวยมากเลยวันพีซใช่ไหม
ใช่เฮียจะซื้อให้หนูใช่ไหม
เอ้ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะทำมาดีแล้วก็นี่
<laughs> ใช่
ดราก้อนบอลสวยมากเลยแต่คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าดูจากกล่องน่ะนี่เขามีตัวจริงให้ดูเลยเห็นป่ะ
นี่
นี่
ชัดเจนสวยงาม
รายละเอียดดีเนาะ
ใช่ detail ละเอียดมาก
แล้วก็นี่ครับ ทำเป็นสี 2D อนิเมะ นะ นี่ตัวจริงเป็นแบบนี้ figure จริงๆแล้ว คนอาจจะคิดว่าราคาแพงนะจริงๆแล้วราคาไม่แพงนะ
Okay.
นี่ดราก้อนบอล สวยงามเลย display ด้านหน้าสวยงามเลยนะทุกคน จ้าไปเลย เราไปดูข้างในกันดีกว่ามา
ใช
ดูทีละโซนดูทีละโซน
่
เพียบเลยเพียบเลย วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ
ใช่
ซื้อครบ 1,000 บาท 1,500 บาท 2,000 บาท
2,000 บาท
มีของแถมก็คือแล้วแต่เลยเนี่ย
นี่
เห็นไหมซื้อครบ 2,000 บาทนี่มาดูใกล้ๆนี่นารูโตะ ใช่ไหม ซื้อครบ 1,500 บาทนี่ OP ซื้อครบ 1,000 บาทนี่ figure พวกนี้เท่นะ แต่จริงๆแล้วทุกคนก็ซื้อกล่องเดียวก็แทบจะได้ของแถมไปแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นนี่
น่ารั
เห็นไหม
กน่ารักมากเลย
อันนี้ เท่ดีนะ มัน น่ารักอะแฮร์รี่พอตเตอร์คือมันเป็นเขาเรียกอะไร คอลเลกชัน
ใช่เป็นคอลเลกชันของเขา
แล้วกล่องหนึ่งอะมาดูดิ ราคา 525 บาท เนี่ย ชุดของเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ้ มีให้เลือกคือถ้าเกิดบางคนเขากลัวว่า ในกล่องเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ดูนี่
ดูตรงนี้เลยมีตัวอย่าง
มีตัวอย่างให้ดู ใช่ป่ะ แล้วก็นี่ครับ นี่ เจ๋งดีนะ
มากเลย
อยากได้
นี่หนูเล็งตัวนี้ไว้นี่ต้องหิ้วกลับมันคือกินธรรมะ
ตัวไหนตัวไหน มันคือ เฮ้ยน่ารักดีนะ
น่ารักนี่ราคาถูกด้วยเห็นไหม
ราคาถูกด้วยนะ เออ
ต้องได้กลับแน่นอน
นี่ กำลังฮิตเลยปะเนี่ย อันเนี้ย
ไหน ใช่ เนสโกะจัง
ใหญ่บะใช่ไหม
ใช่แล้ว
จริงๆแล้วกล่องมันก็
มีไซส์เล็กด้วย
นี่ไซส์เล็กก็มีเนี่ยเห็นปะ
นี่อันนี้ไซส์เล็กเท่านี้ ราคาก็จะถูกลงมาอีกน่ารัก
เออว่ะ ของมี ให้เลือกเยอะเหมือนกันนะ นี่โซนนี่ โซน GUNPLA ก็มี
โอ
แน่
้
459 บาท ทุกคน นี่ ซากุ พวกเนี้ย เห็นปะ เออ ตัวใส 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 โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นวันพีซนี่ ดู เห็นไหม นี่600
ใช่น่ารักด้วย
นี่ แล้วก็มีดราก้อนบอล มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะทุกคน นี่ เนี่ย เราไล่กันไปดูเลยเนี่ย นี่ โอ้โห525 บาท นี่ เฮ้ย
ใครชอบแนว WCF ก็มีทั้งดราก้อนบอลทั้งอะไรเต็มเลยนะ WCF เนี่ย ขายเป็นแพ็คเลยเหรอ
นี่แพ็คนี้ 1,600 บาท
คุณพระ
นี่ 2 4 6 ตัว เป็นไง คือ โดนเยอะ อันแน่ แอบมาดู เฮ้ย ตัวนี้
<laughs> สวยมากอันนี้สวยมาก
มัน เนี่ยดูดิ ทุกคน 525 บาท
ๆใช่
แล้วที่สำคัญคือ ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวหมด
ใช่วันนี้คนมาเยอะมากเลย
<laughs> นี่ไง นี่ตัวอย่างเขา เพียบ
สวยนะ
สวยดิ เนี่ยดูเนี่ย เราพาดูทีละ shelf เลยนะนี่วันพีซ เป็นไงเป็นไงนี่ มังกรเว้ย605 บาท
ใครอยากขอพรก็ซื้อกลับบ้านได้นะ
<laughs> ขอพรขอพร
ใครอยากขอพรกับมังกรก็ต้องไม่ต้องสะสมดราก้อนบอลครบนะ
ต้องมีลูกแก้วด้วย
ซื้อมังกรกลับไปเลย
เนี่ยโงคูหงอคงเยอะหมดเลยนะนี่มังกรเมื่อกี้นี้เห็นปะ เนี่ย เจ๋งดิ เฮ้ย นี่มาดูใกล้ๆ เฮียว่าจะโดนตัวนี้ว่ะออกัสสวยไหม
สวยมาก
นี่ตัวนี้นะ มันเป็นตัวที่เขามีการประกวดนะแล้วก็ชนะเขาก็เลยเอามาทำเป็นนี่เป็น 2แบบเลยเป็น 2D แล้วก็เป็นเหมือน
อ๋อ
soft สี airbrush ธรรมดาแต่เฮียชอบแบบนี้เว้ย
อ๋อ สว
ราคาไม่แพงนะไม่ถึง
ย
2,000 บาทเลยและอีกอย่างหนึ่งซื้อไปนี่ เกิน 1,000 แล้วได้ของแถมอีก
ใช่ใช่ของแถมเยอะมาก
เว้ย แล้วเมื่อกี้นั้นที่ผ่านมาเนี่ยที่ดูตอนนี้เขาฮิตเลยนะออกัสดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่ยังไม่ทันได้ดูแต่เขาบอกว่ามันเจ๋งมากเล่าอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะมันเป็นยังไง นี่
ตัวใยบ่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เนื้อเรื่องมันจะเป็นพี่น้องตัวหลักเป็นพี่น้องคนน้องเป็นอสูรโดนอสูรมากัดแล้วก็กลายร่างเป็นอสูร
อ๋อ จริงเหรอ
ครอบใช่ใช่ครอบครัวทั้งครอบครัวเขาก็โดนอสูรฆ่าหมดเลยพี่ก็เลยแค้นจะอยากให้น้องหาทางกลับเป็นคนด้วยก็เลยผันตัวเองเป็นนักล่าอสูร
ตัวนี้ป่ะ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 
ใช่ ใช่แล้วอันนี้คือพี่เขา
ตัวนี้คือพี่เขาใช่ไหม
แล้วก็ตัวน้องจะเป็นตัว
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
ได้เลย
นะ
นี่ อันนี้คือคนน้อง นี่คือเนซึโกะน่ารักมาก
อ๋อ นี่ไงนี่ไงอันนี้คือคนน้องใช่ไหม
ทุกคน ใช่แล้วเขาเป็นอสูรเขาเลยต้องคาบไม้ไผ่ไว้จะได้ไม่ไปกัดคน
และตอนนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ shop นะฝั่งนี้ก็จะมี figure เหมือนกันคือเหมือนฝั่งนู้นแต่คือว่ามีที่มันเยอะขึ้นนะ
ใช
มีตัวโช่ว์ว่ามีอันนี้มันก็มีตัว display อยู่ตรงนี้นะครับผม ของเยอะดราก้อนบอล
นี่ มีเลิฟไลท์ด้วย
ใครชอบก็
สกูไอดอลน่ารัก
จัดได้เลยนะอันนี้เป็น figure นะ เท่ดีนี่ฝั่งนี้ก็จะมีดราก้อนบอลอีกเหมือนเดิมแต่คือว่าจะมีหลายๆแบบเลยทุกคนดูดินะฮะ
โอ้
เนี่ย
ผมสีต่าง
ผมสีต่างๆเยอะเลยนะฮะ นี่ดราก้อนบอล นี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ๆนี่ก็เป็นนารูโตะกับ วันพีซผสมกัน อันนี้ก็ซีโร่
นี่
ของไอ้
อย่างนี้คือ
นารูโตะนารูโตะ
รายละเอียดดีนะทุกคนและราคาก็ไม่แพง นี่ ให้ทุกคนดู นี่
โอ้
1,745 บาททุกคน
Okay.
นี่ออกัสดูดิตัวใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่มากสวยมากถ้าเทียบกับราคาถูกมาก
แล้ว เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่าเป็น figure ตัวอย่างเงี้ยราคา คนอาจจะคิดว่าราคา 4-5 พันนะแต่อันเนี้ยราคาไม่แรงเลย
ใช่ ไม่ถึง2,000ด้วย
นี่ จัดมาอยู่ที่ Terminal 21เนี่ยรายละเอียดดีเฮ้ยสินค้าเยอะนะวันพีช มีเยอะ มีให้เลือกเพียบเลย โอ้โห นี่ครับสองตัวนี้กำลังฮิตเลย
อืม
นี่ เจ๋งดีนะ แล้วก็มีโซนที่เป็นของเซลล์ด้วยโอกาสเห็นป่ะ
ไหนไหนไหนยังไม่ได้ดูเลย
นี่อยู่หน้าร้านนี่โซนของเซลล์นี่เห็นไหมเราต้องเบียดเบียดกันนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้เป็นวันเปิดตัวคนมาเยอะมากนะนี่โซนของเซลล์นี่ให้ดู200กว่าบาท299 บาท
จ้ะ คุณกิน299 บาท น่ารัก
บางคนที่เกิดอยากได้ พวก figure พวกเนี้ยนะราคาไม่แรงนะมีทั้งของใหม่ แล้วก็ของลดราคา นะเจ๋งมากๆเลยนะ
ซื้อวันนี้มีโปรโมชั่นอีก
ซื้อวันนี้มีโปรโมชั่นซื้ออะไรนะ 1,000 บาท 1,500 บาท
แล้วก็2,000 บาท
2 บาท
มีของแถม
ได้ของแถมเอางี้ดีกว่า เราไปดูบรรยากาศดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าเฮียโดนอะไรบ้าง ไปกันเล
ไปเลย
ย เฮ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่วันนี้มาซื้ออะไร
อ๋อวันนี้มาตามเฮียที่เฮียโชว์เมื่อวานว่ามีร้านเปิดใหม่เราก็เลยมาดู
อ๋อเห็นคลิปผมก่อนหน้านี้
ใช่ใช่เมื่อ2 วันเราแรกไม่รู้
แล้วอยู่แถวนี้เหรอพี่
เปล่าเปล่าก็อยู่แถวโซนบางกะปิมีนบุรีอะไรตอนนั้นเนี่ยก็มาก็ว่างๆเฮียบอกว่าเอ้ยมันมีร้านเปิดใหม่ก็เลยลองมาดูเรา
นาน วันนี้โดนยัง
ตอนนี้ก็น่าจะโดนอยู่นะดูหลายๆตัวอยู่
เฮ้ย เล็งๆอะไรไว้ฮะ
ก็ดูไอ้ตัวนั้นอยู่ดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ย
ราคาจริงๆแล้วราคาไม่แพงนะ
ใช่ใช่ใช่ร้าน
เพราะผมดูแล้ว
ราคาพอได้เลย
ราคาดีแล้วก็ ตอนแรกบางคนเขาบอกว่า จะซื้อแค่ตัวสองตัวแต่ราคาดี
อืม อืม
กดหลายตัวเหมือนกัน
เออใช่
เพิ่งมาถึงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพิ่งมาถึงเลยครับ
ตอนเล่นสะสมอะไรอยู่พี่
ปกติสะสมพวก SIC พวกกันดั้มอะไรเงี้ยก็ดูในช่องเฮียก็โดนไปหลายตัวเหมือนกันตอนแรกก็จะไม่เอา
โดนผมไปยา
ไป เลยดูมาตลอดเลยทุกคลิปเลยตอนหลัง
โอ้โอ้ดีมากเลย
ใช่โอเคเลยชอบ
แต่วันนี้ก็มาลองดูว่าเผื่อโดนอะไรบ้าง
ใช่ใช่เผื่อจะโดนเหมือนกันเออ
ปะเดี๋ยวก็
แล้วก็ได้มันเออแต่มันเน้นแบบแนวดราก้อนบอลวันพีซใช่ figure
figure ผมว่ามันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าสวยดีแล้วก็เท่ดีนะเอางี้ดีกว่า
ครับ
ไม่รบกวนเวลาแล้ว
ครับ
ขอบคุณพี่มากครับผม
ขอบคุณครับครับ
ขอให้โดนเยอะๆครับ
ครับ
เจอกันอีกท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันโดนผมป้ายยาคลิปที่แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ มา
เลยมาอยู่แถวนี้ป่ะฮะ
ไม่ครับอยู่พระรามสองนู่นเลย
นั่นไงตั้งใจมาเลย
ครับ
วันนี้เพิ่งมาถึงป่ะฮะ
มาสักพักแล้วฮะ
อ๋อรถติดไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
ผมยังติดเลย โดนอะไรเลยตัวแรก
นี่ครับตัวนี้ครับ
นี่
ตำนาน
ตำนานอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะซือบะสะ
สึบะสะ
Okay.
จริงๆแล้วมันไม่ค่อยหาจะมีได้นะ
อืม
ก็เลยเอาไว้ก่อน
ใช่ฮะ
ราคาเป็นไงดีไหม
ราคาดีฮะ
ใช่ไหม
เห็น
คือจริงๆไม่มันเหมือนแบบมันหายจาก เขาเรียกว่าอะไรจินตนาการเราพอเทรดปุ๊บเจอก็จัดเลย
หยิบเลย
นี่ไม่ต้องคิดมากนะมีมาให้ถึงที่ประเทศไทยแล้ว flagship store แล้ววันนี้จะโดนอะไรอีกฮะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนครับแต่
แต่คิดว่าไม่กล่องเดียวแน่ๆนั่นแน่
น่าจะมีอีกน่าจะมี
ขอให้โดนเยอะๆครับพี่ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ ครับใช่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเอ้ย เฮ้ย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 ทุกคนเจอพี่โบเว้ย
Spirit Channel
วันนี้พี่โบมาซื้ออะไรอ่ะ
วันนี้ครับผมมาซื้อครับ Banpresto ครับที่นี่บอกเลยว่าถูกมากครับ
ใช่ไหมราคาเป็นไงพี่ดีไหม
ราคาดีมากครับ บอกให้เลยว่า เรียกว่าถูก มันจะมี shelf sale แล้ว แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวตัวก็ถูกอีก
จริงๆก็ถือว่าเป็น shop ที่เอาใจคนที่อยู่ในเมือง
ใช่
ใช่ไหมฮะโซนในเนี้ยคือไม่ต้องเข้าไปถึง
Okay.
สะพานเหล็กหรืออะไร
ไม่ต้องเข้าสะพานเหล็กเลย แค่นั่งไฟฟ้ามาปุ๊บ แล้วมันตัดสองเส้นด้วยเส้นใต้ดินกับเส้นบนดิน
แปลว่าจะมาบนบกหรือบนฟ้าก็ได้
ใช่
และอยู่ชั้น2เท่เหมือนกันนะเมื่อกี้ผมเข้าไปดูนะสินค้าแบบ มันก็เป็นของบันไดที่เป็นส่วนใหญ่เน้นเป็น figure นะพี่นะ
คือต้องอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าเดี๋ยวไอ้ทำไมเป็น Banpresto Banpresto คือว่ามันเป็นสินค้าถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยที่เราโชคดีที่ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยจะเป็นเรียกว่าสินค้า เป็น shop แต่ญี่ปุ่นไม่มีนะ
เอาเหรอ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าอยากจะได้ของพวกนี้รู้ว่าทำไงครับเฮียต้องไปเล่นเคนเกมเอา
ฮะ
ตู้คีบ เท่านั้นไม่มี shop นะครับ คนไทยเนี่ยโชคดี
เออ แล้วเขาบอกว่าเป็น flagship เลยนะ
ใช่
เออ ก็สะดวกก็คือว่าเน้นเอาตัวที่บางคนเนี่ย ตอนนี้ก็ฮิตๆนะ
ใช่ครับ
มีตัวฮิตหลายตัวเหมือนกันนะ
โอ้มีทั้งดาบพิฆาตอสูรกันดั้มก็มี
มี
โอ้ผมมีดราก้อนบอลนี่ไม่ต้องพูดวันพีซไม่ต้องพูดนี่
คือเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะอนิเมะที่Banpresto
ใช่
ทำเนี่ย มันก็ถือว่า ถ้าใครชอบประกอบก็ไปGUNPLA
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบ figure คือรายละเอียดดีๆ เต็มๆก็
ที่นี่เลย
Banpresto
ใช่ครับ
เฮ้ยโดนไปเยอะไหมพี่วันนี้
ผมหมดเป็นพันเลยครับเดี๋ยวรอดูเฮียว่าหมดกี่พัน
<laughs> ผมก็ว่าเดี๋ยววันนี้ผมกลัวใจตัวเองมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูอีกรอบเห็นดราก้อนบอลเนี่ยหืมกล่องเบ้อเร่อเลยอะ
บอกให้เลยว่าเฮียต้องโดนตัวงานใหญ่แน่นอน
ไปดูกันหน่อยไหมล่ะ
ไปมาพาไปแนะนำให้
ไหนพี่
นี่แนะนำตัวนี้เลยนี่เขาเรียกว่า BWFC
ตัวนี้เท่นะ
คือจะเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเป็น BWFC ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาจะมีการแข่งขันของบันไดเนี่ยเขาจะมีแข่งขันให้ปั้น แล้วก็ส่งประกวด แล้วเนี่ยเป็นแชมป์
แปลว่าเอาตัวแชมป์เนี่ยมาทำ
ใช่ตัวเขาจะทำตัวใหญ่ ถ้าตัวรองแชมป์อันดับ
ใกล้นี่ นี่ สวยนะ คือแล้วก็เป็นสีอนิเมะ 2D ด้วย
ใช่ แล้วจะมีตัวธรรมดา อันนี้ตัวธรรมดา
อ๋อ
จะมีตัวกล่องขาว อันนี้ให้เทียบให้ดูโทษนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวธรรมดาตัวสี
2D
ใช่
อันนี้คืองานที่ได้แชมป์
เป็นแต่แชมป์
ก็คือทำงานที่ประกวดออกมาเลย
ใช่ถูกต้อง
เอ้ยเท่ดีนะและจริงๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบเห็นราคาแวบๆนะ อันนี้เดี๋ยวะ
อันนี้นี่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 ราคาอยู่เท่ากันอันนี้
จริงๆเนี่ย figure ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วคือเป็นลิขสิทธิ์ที่ทำสีออกมานี่ผมบอกได้เลย ไม่ต้องคิดมากนะ
ใช่
ไม่ต้องคิดมากเลยนะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คือมาถึงปุ๊บ เห็นว่าชอบ action ดีทุกอย่างได้ ซื้อเลย
จ้าบไปเลย แล้วก็มีแบบหลายตัวเขาเรียกอะไรวันพีซใช่ไหม
มีวันพีซมีทั้งMy Hero Academia
เออ
โอ้เยอะมาก แต่บอกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าชอบเนี่ย พวกเนี้ยถ้าเราคิดอะไรไม่ออกมาซื้อเราคิดอะไรไม่ออก มาซื้อตัวพวกกล่องพวกนี้เลยกล่องพรีเมียม
คือจบเลย
จบเลย
ตัวใหญ่ด้วย
ตั้งโชว์จบเลย
1,000 กว่าบาทเองนะ
ใช่
ไม่แพงนะ
ไม่แพงตัวใหญ่ตัวอย่างนี้
เออวันนี้ต้องโดนไปแล้วและจริง ๆ แล้วคือดราก้อนบอลเนี่ย เห็นกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะซื้อเก็บไว้ไม่เสียหลาย
ใช่ถูกต้องครับ
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณพี่โบมากเลยก็คือชวนคุยนิดนึงนะ เห็นพี่โบมาก่อนผมรถติดนะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณพี่โบมากเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีอะไรไปหาพี่โบที่ร้านดีกว่าเดี๋ยว collab กันในอนาคต
ได้ ผมว่าต้องไปหาที่ร้านก่อนแล้ว ต้องมีสิ่งที่ต้องไป
โอเค
โอเค
ได้เลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปดูต่อ
เย้
สรุปเฮียได้2ตัว
หนูได้3ตัว
หนูเยอะกว่าเหรอแต่กล่องเล็กกว่าเว้ย
ยอมก็ได้
<laughs> ก็จริงๆแล้วสนุกมากเลยกับ Banpresto นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Banpresto ใน catalog ของมันเนี่ยมีหลายแบบเลยนะเรารู้เปล่า
รู้
มีอะไรบ้างอ่ะ
มี Q Posket มี Glitter Glamour Banpresto World Figure Colosseum มี Grandista มี World Collectible Figure ด้วย
โอ้ยจริงๆแล้วก็มีหลายรูปแบบนะเอางี้ดีกว่าเฮียว่าถ้าใครอยากรู้ มาที่นี่ได้เลย
ต้องมาเองเลย
ศูนย์การค้า Terminal 21 ASOK
2
ชั้น 2 โซนลอนดอนนะถ้าใครอยากมาก็มาดูสินค้าจริงๆเฮียบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะฮะแล้วก็ บางคนคิดว่าราคามันจะแพงแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์เลยแล้วก็เป็น flagship ที่กรุงเทพเมืองไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าจ้าบสุดแล้วครับผมมีของลิขสิทธิ์มาถึงที่เลย และที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะ ไปดีกว่าไหม
ไปจ่ายตังค์เฮียจ่ายให้
ได้เลย
เย้
โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ทุกคน เอาง่ายนะ เฮียมีกล่องนี้ แจกสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็คือว่าหน้าในตามหน้า Facebook แล้วกันนะฮะกติกาไปดูหน้า Facebook จะแจกตัวไหน ใครได้ตัวนี้ดีกว่า ไปดูดีกว่า ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ